เว็บกีฬาอันดับหนึ่งในประเทศ เปิดบอลครบทุกคู่ จัดเต็มทุกแมตช์ ราคาน้ำดีที่สุดในไทย สมัครวันนี้รับเสื้อบอลฤดูกาลใหม่ฟรีไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้หลายคนน่าจะกลับมาทำงานกันแบบเต็มรูปแบบแล้วเนาะ เมื่อวานนี้แชมเปี้ยนชิพนะคะ วัตฟอร์ดเป็นฝ่ายเอาชนะเชฟยูไปได้นะคะ ทั้งที่เมื่อวานนี้ปามทายว่าเชฟยูน่าจะชนะ เพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะเหมือนกัน แต่ก็เป็นวัตฟอร์ดชนะไป 1-0 นะคะ จากทางฝั่งของ เจ้าเปโดนะคะ ก็เป็นดาวรุ่งนะ แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะคะ 3 แต้มแรกสำคัญเสมอนะคะ วัตฟอร์ดเก็บชัยชนะไปก่อนได้ในนัดแรกของฤดูกาลเนาะ ส่วนวันนี้ค่ะ ยังมีฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบคัดเลือกนะคะ เดี๋ยวจะมี มอนาโกจะเจอกับ PSV Eindhoven นะคะ ซึ่ง มอนาโกเองผลงานหลังๆเนี่ยถามว่ามีพวกโกโลวิน มีพวกคือมีตัวนักเตะที่เป็นตัวหลักอยู่กันเยอะ แต่ว่าทางฝั่งของ PSV Eindhoven เองเขาก็มีพวกลุคเดยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถามว่าผลงานในช่วงหลังๆเขาอะสม่ำเสมอกว่า คือหลังจากที่แพ้ 2 นัดรวด ตอนนี้ PSV Eindhoven เนี่ยก็กลับมาเก็บชัยชนะได้ 3 นัดติดต่อกัน ในขณะที่โมนาโกเนี่ยผลงานสวนทางเหลือเกินนะคะ ฉะนั้นถ้าดูสถิติแล้วประกอบกับการดูสถิติหรือว่า head to head ในการเจอกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนือกว่ากันมาก นัดล่าสุดเป็นโมนาโกที่แพ้นะคะเราย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นโมนาโกชนะ 3-1 แล้วก็มีเสมอกัน แต่ว่าถ้าดูจากผลงานช่วงนี้อย่างที่บอกว่า แล้วยิ่งมันเป็นบอลถ้วยใหญ่ในการคัดเลือกที่จะเข้าไปเล่นในรอบลึกๆ ใครๆมันก็ต้องรัดกุมกันไว้ทั้งนั้น แต่โมนาโกเองก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่ากว่าจะเจาะประตูได้เนี่ย PSV เนี่ยเขา ฟอร์มเขามาเร็วประตูเขามาเร็วแล้วเขาได้มากกว่า 1 ลูกตลอด ฉะนั้นวันนี้ให้เสมอกันไปก่อนแล้วกัน ไม่ให้ PSV เลยแล้วกันเมื่อวานนี้ให้วัตฟอร์ดไปแล้วไม่ได้วันนี้แก้มือมา PSV ดูซิจะทำเราผิดหวังหรือเปล่า ให้ PSV Eindhoven นะคะที่จะเอาชนะโมนาโกไปนะคะ2-1แล้วกันให้ 2-1 นะคะคู่นี้ก็ไปเช็คสถิติกันก่อนได้ในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติข้างล่างเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่ม LINE VIP นะคะเหมือนเดิมนะอีกคู่หนึ่งก็เข้าไปดูกันได้ว่าปั๊มจะให้สถิติคู่อะไรเนาะช่วงนี้วันศุกร์นี้แล้วนะคะใกล้เข้ามาแล้วสำหรับฟุตบอลนัดแรกนะคะของลีกยุโรปอย่างลีกใหญ่อย่างทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาเตะรอดูกันแล้วกันตื่นเต้นนะปั๊มก็ตื่นเต้นนะดีใจที่ฟุตบอลลีกจะกลับมานะคะแล้วก็จะกลับมาพร้อมกับไทยลีกด้วยไทยลีกฤดูกาลนี้ก็ ปฏิทินเนี่ยพร้อมลีกยุโรปฉะนั้นมันแน่นอนเดี๋ยวรอวันศุกร์เป็นต้นไปนะคะจะมาให้แบบปัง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 เลยวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ดูสกอร์ โปรแกรมวิเคราะห์บอลและทีเด็ด โปรแกรมวิเคราะห์บอลได้ทุกคู่ทุกลีก แนวทางทีเด็ดประจำทุกวัน และตารางทีเด็ดประจำทุกวัน ทั้งหมดนี้สนใจติดต่อรับฟรีพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ลองเลย